เต็มปากครับ อ้วนตุ๊บ นี้เรามา ตกปลาช่อนนากันนะครับ ปลาช่อนมาหมายนาน้ำท่วม วันนี้เอาชุดเล็กลองมาเล่นนะครับ เป็นรอก Shimano Spool ตื้นนะครับ C สองพัน S คัน weight คัน weight สิบขีดสิบหกนะ คันนี้ลองมาดู ตอนนี้ได้โดนไปไซส์ใหญ่นะ กบยางที่ใช้วันนี้เป็นกบยางของค่าย Fishing Easy นะครับ ตัวนี้โดนปลามาหลายตัวแล้วนะ ยังไม่ขาดนะเหนียว โดดแล้วโดดแล้วครับ โอ้ย โดดแล้ว โอ้ยตัวนี้กัดโหดมากครับ นี่ฮะ เปลี่ยนมาใช้สีเขียวมาโดนเลย เต็มปากแล้ว อ้วนตุ๊บ โอเคครับผม กบ ยาง FISHINGEZ ครับ สีเขียวกัดดีมากบอกเลยครับ โอ้ โหโดนแล้วช่อนป๊อก เต็มปากเลย กบยาง FISHINGEZ นะ ตัวเล็กๆก็กัดโดนนะ ของเขาดีจริงๆครับกบยาง โอเคครับ เป็นหมาย ข้างทางนะ หมายนาน้ำท่วม ตัวนี้เราจะปล่อยเนาะตัวเล็กไป ให้ดูเหยื่ออีกที กัดดีครับ โอเคครับ
Only took one look and I was falling. I knew it from the moment that I saw. Ocean eyes so deep that I could fall in. I didn't care about all.